ก็สวัสดีครับ พี่น้องแฟนหวยลาวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแนวทางชุดใหม่นะครับ ก็กราบขออภัยทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ หลุดทุกสูตรนะครับ เสียดแค่แต้มเดียวนะครับ เสียดแค่แต้มเดียวนะครับ วันนี้จะมาหาแนวทางชุดใหม่นะครับ 3 ตัวบนนะครับ 3 ตัวบนนะครับ แนวทาง 3 ตัวบนนะครับ แนวทาง 3 ตัวบนนะครับ ทำให้ดู 2 งวดก่อนนะครับ แล้วค่อยหางวดวันที่ 25 นะครับ 6 บวก 0 บวก 9 บวก 1 นะครับ 6 บวก 0 บวก 9 บวก 1 ก็ได้ 6 นะครับ ได้ 6 นะครับ 6 บวก 0 บวก 9 บวก 1 นะครับ 9 บวก 1 นะครับ ได้ 0 1 นะครับ นับขึ้นไปอีก 1 0 1 นะครับ 6 บวก 6 บวก 1 บวก 7 บวก 7 นะครับ 6 บวก 6 บวก 1 บวก 7 บวก 7 ก็เท่ากับ 7 แล้วก็ 8 นะครับ แล้วก็มาจับ 3 ตัวนะครับ จับ 3 ตัวตามแถวบนกลางแล้วก็ล่างนะครับ 607 608 นะครับ 617 618 นะครับ ออก 96608 นะครับ ออก 9608 นะครับ 608 เข้า 608 นะครับ ก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็ 9 บวก 6 บวก 6 บวก 0 นะครับ ได้ 1 นะครับ ได้ 1 6 บวก 0 ได้ 6 นะครับ 6 แล้วก็ 7 9 บวก 9 บวก 6 บวก 0 9 บวก 9 บวก 0 นะครับ ไม่ใช่บวก 6 บวก 8 บวก 8 นะครับ 9 บวก 9 บวก 0 บวก 8 บวก 8 9 บวก 9 ได้ 8 8 บวก 8 ได้ 6 บวกกันได้เป็น 4 นะครับ 4 5 ก็มาจับ 3 ตัวนะครับ จับ 3 ตัวก็ 164 165 174 175 เข้า 175 นะครับ 53175 นะครับ อันนี้ก็เข้า 608 ต่อไปเราก็จะมาหางวดของวันที่ 25 นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องทุกท่าน ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นะครับ งวดวันที่ 25 นะครับ 5 บวก 3 บวก 1 บวก 7 นะครับ 5 บวก 3 บวก 1 บวก 7 8 บวก 8 5 บวก 3 เป็น 8 1 บวก 7 เป็น 8 ได้ 6 นะครับ 6 1 บวก 7 นะครับ 1 บวก 7 ได้ 8 แล้วก็ 9 นะครับ 8 แล้วก็ 9 5 บวก 5 บวก 7 บวก 5 บวก 5 นะครับ 5 บวก 5 บวก 7 บวก 5 บวก 5 นะครับ ได้ 7 แล้วก็ 8 จับ 3 ตัวนะครับ 6 8 7 6 8 8 6 9 7 6 9 8 นะครับ วันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 นะครับ ลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมตัด 2 ตัวด้วยนะครับ 87 88 97 98 นะครับ ระวังให้ดีนะครับ 9 เป็น 6 นะครับ 6 เป็น 9 นะครับ เจ็บใจมากนะครับ ไอ้ 2 ตัวนี้ เจ็บใจมากเลย ทุกๆครั้งเจ็บใจทุกที ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เงินทองหามายากเป็นของท่านนะครับ ใครจะตามก็ตามแต่น้อยนะครับ อย่าเชื่อให้มากนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เงินทองหายากนะครับ เสียไปก็เสียใจนะครับ ถ้าถูกก็ดี ก็ดีไป นับว่าเป็นบุญของเรานะครับ เงินเทวดามันหายากนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี